ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเป็นผู้ชี้แจงแล้วก็อาจจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปชี้แจงเพิ่มเติมนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งในส่วนของแผนงานต่างๆนะครับก็ขออนุญาตที่จะเรียนชี้แจงเพิ่มเติมก็คือว่ามีสามแผนงานนะครับ แผนงานแรกวงเงิน สาม หมื่น ล้านบาทเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการแพทย์และสาธารณสุขเป็นเรื่องของการวิจัยและพัฒนาวัคซีนภายในประเทศ แผนงานที่สองเป็นเรื่องมีวงเงิน สามแสนล้านบาทเป็นแผนงานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเยียวยาและก็ชดเชยให้กับประชาชนทุกสาขาอาชีพซึ่งก็จะมีโครงการในอนาคตนะครับที่จะพิจารณาบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชน ช่วยผู้ประกอบอาชีพและผู้ประกอบการสามารถที่จะดำเนินการธุรกิจต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็แผนสุดท้ายคือแผนที่สามนะครับวงเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ก็จะเป็นแผนงานแล้วก็เป็นโครงการเพื่อใช้จ่ายสำหรับการรักษาระดับการจ้างงานการกระตุ้นการลงทุนการบริโภคนะครับแล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นจะมีสามแผนงานซึ่งเกี่ยวข้องกับการระงับการแพร่ระบาดแล้วก็เป็นการเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าสามแผนงานต่างๆในวงเงินที่ผมได้เรียนไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ สามารถที่จะมีการโยกเงินในแผนงานต่างๆมาใช้ได้ในวงเงิน ห้าแสนล้านทั้งหมดนี้ แต่ว่าไม่สามารถที่จะนำไปใช้ในแผนงานอื่นนอกเหนือจากสามกรอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ประชาชนได้เข้าใจตรงกันนะครับว่างบพรกห้าแสนล้านบาทที่จะมีการพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรพรุ่งนี้จะเป็นงบที่จะนำมาใช้เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสาธารณสุขเองก็ดีในส่วนของการที่จะมาฟื้นฟูเศรษฐกิจก็ดีหรือในส่วนที่จะมาเยียวยาพี่น้องประชาชนในอนาคต